สวัสดีครับ เชื้อเชิญมาเซินเหนือเด้อครับเด้อ ก่อนมาเที่ยวในหมู่บ้านขอวัดอุณหภูมิหน่อยนะครับ เชิญมาวัดความสูงกับต้นไม้คู่ชุมชน
เชิญมาเฮ็ดงานแฮนด์เมดนำกันเด้อจ้า
เชิญมาซิมแบบต้น เชิญมาซิมแบบ ความแซ่บ เอามันก็ลืมเนาะ เชิญมาซิมความแซ่บแบบต้นตำรับจ้า
เชิญมาเบิ่งค้างคาวนับล้านที่ภูผาม่านยามเย็นเด้อจ้า
ค้างคาวบินยังไงครับแม่ บิน
เบิ่งแล้วก็รีบมา อย่าให้หลอกเกิดเด้อจ้า เล่าเรื่องภูมิใจ ชุมชนไทย ชุมชนเท่ เฮ้